สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Ke เจ็ดสิบ ทะเบียนกไก่กไก่สองห้าห้าเจ็ดตากนะครับ คันนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับ เป็นโฉมเหลี่ยมเล็กนะครับ รูปทรงยังดีนะครับ ตัวถังยังสวยอยู่นะครับ รถไม่ผุนะครับ โดยรวมดูดีนะครับ คอนโซลยังเป็นของเหลี่ยมเล็ก ไฟท้ายเป็นของเหลี่ยมเล็ก ยังตรงรุ่นอยู่นะครับ ใช้เป็นเหลี่ยมเล็กก็สวยครับ หรือว่าจะเอาไปทำแปลงเป็นไฟกลมก็ประหยัดนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันมีพร้อมอยู่แล้วนะครับ ชมดูด้านในนะครับ คอนโซลพวงมาลัยเดิมนะครับ มีวิทยุเดิมติดรถด้วยครับ อันนี้นะครับ ฟังไม่ได้นะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ แผงประตูต่างๆเดิมนะครับ เบาะเดิมนะครับ รอยขาดมีตามที่เห็นนี้นะครับ ปีแตกตามอายุตามการใช้งานนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูครับ รถคันนี้ใช้น้ำมันล้วนนะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ ห้าเกียร์นะครับคันนี้ ขับทางไกลสบายครับ ความร้อนปกตินะครับ ภาษีหกหกไม่ขาดนะครับ ทะเบียนยาวถึงเมษาปีหน้านะครับ ตอนนี้ใส่ล้อ บี อาร์ เอส ขอบ สิบสาม อยู่นะครับ แอร์หนาวเลยครับ เบรกมือใช้งานได้ปกติ นาฬิกาใช้งานได้ มีแค่วัดรอบอันนี้นะครับ ที่ไม่ขึ้นนะครับ ที่เหลือใช้งานได้ปกตินะครับ รถขับได้ดีเลยครับ อันนั้นผมทำงานได้นะครับ ช่วงล่างดีเบรกดีเลยนะครับคันนี้ทำความเร็วเป็นร้อยได้สบายๆนะครับ รถมีห้าเกียร์นะครับ ใครหารถแนวเรโทรอยู่ไว้ใช้คุ้มนะครับ เค อี เจ็ดสิบ คันนี้ทรงดีนะครับ เอาไปปั้นต่อสบายครับ ใช้สภาพนี้เลยก็ได้นะครับ รถขับได้ดี แอร์เย็นทะเบียนไม่ขาด เอกสารชุดโอนครบนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ